ครับก็ยังอยู่ที่ตลาดพระเครื่องตะควรเซ็นเตอร์นะครับ งานประกวดพระเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวเอาอีกสักคลิปหนึ่งฮะ เรามาเจอคนดังนะฮะอาจารย์เต้เมืองมีนนะฮะ มางานนี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์เต้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับผมเป็นไงวันนี้ขายดีไหมครับผม
ครับก็พอขายได้ครับผม
โอ้
พอขายได้ครับ
เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งอวดผมว่าขายอะไรไป
อ๋อขายพระทบครับเอ่อ
หลวงพ่อทบรุ่นไหนฮะ
ศูนย์ห้าฐานสูงครับผม
ศูนย์ห้า ฐานสูงนะฮะ
ครับ
ขายไปเท่าไหร่อาจารย์เต้ อ่ะนับดูสิ
ขายไปหมื่นกว่าบาทครับหมื่นหมื่นหมื่นแก่ๆ
หมื่นกว่าบาท หมื่นแก่ๆนะฮะ ทุนมาแพงไหมอาจารย์
แพงครับแต่ชั่วโมงนี้ต้องต้องต้องไปเบียดกันไปครับเบียดเบียดกันไปนิดนึง
เบียดเบียด อืมนะฮะเสียดายไม่ได้ไม่ได้เห็นเลยนะฮะไม่ได้เห็น
ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายนะฮะ
ก็ ครับก็ยังมีอีกหลายอีกหลายชิ้นครับยังมีอีกหลายอีกอีกหลายชิ้นเลย
อ่าโอเคฮะ ก็ นี่ฮะ มาดูพระของอาจารย์เต้กันว่า ได้อะไรมาใหม่บ้างนะฮะ
ครับ
คือตอนนี้ก็โด่งดังไปทั่วแล้วนะฮะมีคนเอาคลิปที่ว่าผมถ่ายอาจารย์เต้ไปลงติ๊กตง ติ๊กต็อกนะฮะ
<laughs>
นะครับผม
ครับ
ก็มีเห็นว่ามีพี่ตรงพิตตี้ตามมาด้วยนะฮะ
เอ้ยอย่า
มีไหมฮะ
มีไหมไม่มี
นะฮะเนี่ยมาดูกันนะครับผม
<laughs> ครับผม ค่อยๆดูนะครับ เอฟ ซี ของ
ครับ
ตั๋วเซียน Channel นี้จะมีราคาพิเศษให้นะครับทุกองค์นะครับ
อ่าได้เลยครับผม จากที่ว่าขายพันหนึ่งอาจจะเหลือสองร้อยนะฮะ
ครับผมพันสอง
<laughs> นะฮะ ดูเอานะฮะพระของอาจารย์เต้นะครับผม
<laughs> นะครับ ก็ถ้าไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเต้เมืองมินด้วยนะครับ YouTube นะครับ
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวจะเราจะแนะนำเลยนะเพราะว่ามันมีเป็นช่องที่มีคนดูเยอะอยู่แล้วด้วยนะฮะ
ครับผม
ยอดเรียกว่านั่นเลยนะฮะช่องเต้เมืองมีนนะ เอฟซีครับ
ครับเต้เมืองมินเลยนะครับ
พิมพ์ไปเลยนะฮะเต้เมืองมีนนะ
กดเต้แล้วก็วักนิดนึงแล้วก็เมืองมีนนะครับเต้เมืองมีนครับมีสอนให้ดูพระเครื่องนะครับ
อ่า อ่านะฮะ เนี่ยในตู้เนี้ยอาจารย์เต้จะแนะนำอะไรดี
โอ้มีอยู่หลาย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 อย่างนะครับ
อ้าวแนะนำแนะนำมาแนะนำเลยฮะ
อ่าอันนี้เราอย่างนี้นะครับ เอาให้ดูนะครับพระที่มหาชนอ่ายอมรับนะครับหลวงปู่หมุน
อ่ะ หลวงปู่หมุน
เสาห้าบูชาครูนะครับผม
อันนี้ทันทันหลวงปู่หมุนไหม
ทันเลยครับอันนี้ปีอันนี้ปีสี่สามหลวงปู่สวงจุดไฟเลิกนะครับจุดไฟเลิกให้ให้หลวงปู่หมุนนะครับ
ทันเลย อืม ครับ
แล้วก็ ปลุกเสกห้าวาระนะครับห้าวาระใหญ่ๆเลยนะครับเป็นรุ่น้ที่หลวงปู่หมุนเนี่ยดำริให้สร้างว่าเพื่อบูชาครูของท่าน
โอ ครับผม
และรุ่นนี้เนี่ยเป็น หล่อแบบนวะเบ้าทุบเต็มสูตรนะครับผมมีดินไทยนะครับเรียกว่าหล่อดินไทยเป็นรุ่นเดียวที่เหมือนกับหลวงปู่หมุนมากที่สุดนะครับบรรจุเส้นเกศานะครับของหลวงปู่หมุน
อืม อืม ครับ
แล้วก็ผงพุทธคุณแล้วก็สีผึ้งนะครับ
ครับ
ทั้งหมดเลยเนี่ยตอนนี้ใครมีพระรุ่นนี้อยู่ในมือนะครับหรือว่าอยู่ในคอนะครับเหมือนมีหลวงปู่หมุนตัวเป็นๆอยู่เลยครับเพราะว่ามีเกศาไง
อืม
นะครับ
ครับผมสุดยอดเลยฮะ
นี่นะครับ อันนี้นะครับเป็น
แล้วสนนราคาเป็นยังไงเปิดราคาเท่าไหร่ฮะอาจารย์อาจารย์เต้ฮะ
อ่าอันนี้เปิดไว้เก้าหมื่นห้าครับเก้าหมื่นห้า
เก้าหมื่นห้านี่นี่เอฟซีฮะเนี่ยดูนะ
ครับผมครับเก้าหมื่นห้าครับ เอาเก้าหมื่นห้าครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเก้าหมื่นห้าหลวงปู่หมุนองค์นี้นะฮะ
นะครับ เมื่อก่อนก็แสนกว่าบาทครับตอนนี้นี่เบาๆลงมานิดนึงครับผม
ของอาจารย์เต้เมืองมีนนะครับ อ๋อราคา soft ลงเมื่อก่อนแพงกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ แต่องค์นี้เนี่ยผมเช่ามา
อืม
สองพันเก้าครับ
โอ้สองพันเก้า
สองพันเก้าในปีสี่สามนะครับเนี่ยปีสี่สามอันนี้
ปีสี่สาม ก็เรียกว่ายี่สิบปีแล้ว
อันนี้เช่าจากวัดครับผมอันนี้อันนี้เช่าเช่ามาจากวัดครับผมเช่ามาจากวัด
ยี่สิบปีแล้วนะฮะอืมเช่ามาจากวัดสองพันเก้า
นะครับ
ไหนมีองค์ไหนอีกอาจารย์เต้ครับ
อ่ายัง
อยากแนะนำ
ยังอยู่ยังอยู่หลวงปู่หมุนนะครับ
อ่าหลวงปู่หมุนนะฮะ
อ่ายังอยู่เป็นหมุนอันนี้ปิดตาซาเบาหรือว่าปิดตารุ่นแรกนะครับของหลวงปู่หมุน
ปิดตาซาวเบลนะเราเนี่ยเหมือน ทำไมเขาถึงเรียกซาวเบลก็หมายว่าเหมือนกับ
อ่าเหมือนมีซาเบา
มีซาวเบลครอบหูอยู่
ใช่ครับ
อืมนะฮะ
ก็คือ <coughs> เป็นปิดตารุ่นแรก
อันนี้ปีไหนยังไงฮะปีไหนยังไงฮะนี่
อันนี้ปีสี่สอง
สี่สอง
ค่ะสี่สองอันนี้เนี่ยจะรุ่นอ่า เดียวกับนั่งตั่งนะครับคือถ้าหากว่าในกล่องกรรมการเนี่ยเขาเขาจะมีรุ่นนั่งตั่งกับรุ่นเนี่ยครับปิดตาเนี่ยอยู่คู่กันเลยนะครับอยู่ในกล่องเดิมพอดีกล่องเดิมผมไม่ได้เอามาให้ดู
อืม ครับ อันนี้สนนราคาเป็นไงครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับอาจารย์
อันนี้เปิดไว้หนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งหมื่นบาทเราก็ยังยังไม่แรงมากยังไม่แรงมากอ่า
พร้อมทองคำพร้อมทองคำเลยพร้อมทองด้วยเท่ากับพระหลักพันนะครับ
พร้อมทองเลย อืม
พระองค์นี้ไม่แตกไม่ลานไม่มีสุดซ่อมปกติเนี่ยจะลานฮะมักมักจะลานแต่องค์นี้สวยมาก
ครับผม อืม
นะครับอันนี้ก็คือเป็นพระที่ยอดนิยมนะครับ
ครับผม ครับ
มีเอาไว้เนี่ยถือว่าเป็นมงคลของชีวิต
ครับมีอะไรอีกฮะมีอะไรอีกอ่ะ
แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูพระที่ปีลึกหน่อยนะครับสองสี่แปดห้านะครับจำนวนสร้าง
อ่า
ห้าพัน เหรียญชินราอินโดจีนนะครับ
สองสี่แปดห้านะฮะ
สองสี่แปดห้านะครับนี่แหละครับที่ทหารไทยเรานะครับได้รับฉายาว่าทหารผีนะครับผมเพราะว่ายิงคว่ำลงไปลุกขึ้นมายิงต่อสู้ต่อนะครับจนทหารเวียดนามนะครับ
อืม อืม
ขั้นคล้ามนะครับแล้วก็ลึกไปเรื่องลือว่าถ้าเกิดว่าเจอกับกองทัพของของไทยเนี่ย
อืม
ให้ถอยเพราะว่ามันฆ่าไม่ตาย
อืม อืม
หนีไม่เป็นฆ่าไม่ตายนะครับเป็นถือว่าเป็นเหรียญที่สร้างชื่อให้ทหารหารเรานะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับผม
นะ จนได้รางวัลนะครับผม
อ่า มีอะไรไหมอาจารย์เต้อ่ะเอามาเลยมาดูกัน
แล้วก็อันนี้เอาซับซ้อนครับขุนแผนครับ
ดูกันให้สะใจไปเลยฮะ
ขุนแผนบ้านกลาง
ขุนแผนนี้กูไหนเอาเอาบ้านกลางนะฮะ
ขุนแผนบ้านกลางพายคู่ตัดเดี่ยวหน้ามงคลกลางนะครับหน้ามงคลกลางนะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็คือว่าเป็นพระที่สมเด็จพระนเรศวรท่านสร้างเอาไว้นะครับ
อืม
คือขุนแผนคู่เนี่ยตัดเดี่ยวนะครับขุนแผนคู่เนี่ยเขาบางคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงคู่
อืม
ทำไมถึงทำพระมาคู่
ครับ
มันเหมือนกับแทนแทนพระองค์คือพระองค์ขาวพระองค์ดำคือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระเอกาทศรส
อืมโอ้โหความรู้ใหม่ฮะเอฟซีครับ
นะครับนะฮะอ่านะครับ อันเนี้ยเขาก็เลยทำทำเป็นพายคู่ตัดเดียวแต่ว่า
ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะ
โบราณทีนี้คือถ้าแขวนสององค์มันก็นะไม่รู้ว่าว่าจะทำยังไงก็เหลือแค่องค์เดียวพอตัดเอามาแบ่งกันนะครับผม
อืม อืม ครับ ครับผมอ่า
นะฮะแล้วก็เอาเบาๆนะครับเบา
เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ขุนแผนองค์เมื่อกี้
ๆอันนี้หมื่นหนึ่งหมื่นสองพันบาทหนึ่งหมื่นสองพันบาทพอนะครับผมหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ
ราคา อ่าหนึ่งหมื่นสองพันบาทอ่านะฮะ อ่ามาดูตรงต่อไปเลยครับผม
ยอดนิยมครับยอดนิยมครับผม
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณเนื้อ
อันนี้วัด
เนื้อผงพุทธคุณ
วัดไหนครับเนี่ย
วัดจุฬามณี
วัดจุฬามณีเลยนะฮะปี
ปีสี่ห้านะครับผมปีสี่ห้าถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมท็อปฮิตที่สุดของวัดจุฬามณีนะครับ
สี่ห้า อืมนะฮะเอฟ ซี ดูนะฮะ
อ่าเขาเรียกว่าเป็นเจ้าแห่งโภคทรัพย์นะครับแล้วก็
อืม
เอาว่าง่ายๆว่าเรื่องลือไปถึงเมืองนอกนะครับ เมืองนอก
อื
นะครับผมว่าความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับสนนราคาตอนนี้ก็ผมคิดอ่าเฉพาะ
ม
เอฟ ซี ก็เอา เจ็ดพันห้าร้อย พอนะครับ
อืมเจ็ดพันห้า
พร้อมทองคำแท้นะครับอ่าทองทองคำแท้ไม่นะครับครับผมแบ่งแบ่งปันกันนะครับผม
พร้อมทองโอ้โหไม่แพงไม่แพงนะฮะ ไม่แพงครับผมมามีอะไรแนะนำอีกเอามาเลยฮะอาจารย์เต้ครับ
อ่า นะครับ เอาอย่างนี้ครับเอาพระปีเก่านะครับปีเก่าพิธีดีปีเก่า
อืม อ่าปีเก่า
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
อ่าสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
นะครับ เขาเรียกว่าอ่าเป็นเป็นเหรียญประชาธิปไตยนะครับผม
อื
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ม ครับผม
อันนี้เบามากครับ
โอ้
เบามาก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
อันนี้ใครใครเสกครับพอจะรู้ทราบประวัติไหมฮะอาจารย์
เอ่อพระพระคณาจารย์ในยุคนั้นน่ะ เสกผมไม่มั่นใจว่าว่าเป็นหลวงพ่ออะไรบ้าง
เท่าที่ผมฟังมานี่คุณคุณว่าจากจงคงอีอะไรพวกนี้มาหมดเลยจริงเปล่าไม่รู้นะแน่นะ
น่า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 จะครับน่าจะเพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะ
ไม่แน่ใจนะฮะ
คณะรัฐบาลเขาเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้อง อยากที่จะต้องเอ่อให้ความเข้มขลังเนาะก็ต้องก็ต้องไปไปไปนิมนต์คณาจารย์เอาเอาเอามาร่วมปลุกเสก
อืม ครับผม อันนี้ผมก็เดาๆนะผมคุ้นๆนะ เอฟ ซี ไม่แน่ใจนะฮะแต่ผมคุ้นๆนะว่ามีอ่าเขาพูดกันว่ามี
ครับ เขาเข้าเขา เข้าไปเข้าร่วมในในในพิธีนี้ด้วยในั
เกจิ ด งๆเนี่ยเยอะเลยนะ
ใช่ครับเขาเอาไปเข้าร่วมพิธีอ่าอันนี้ด้วยครับพิธีอินโดจีนด้วยครับผมใช่ครับผมครับแต่ว่าราคาเบานะพันกว่าบาทเอง
อินโดจีนด้วยสองสี่แปดห้าด้วยนะฮะ พันกว่าบาทเองนะฮะอ่า
ครับผมพันกว่าบาทเองครับผม
ก็เดี๋ยวนั่งกันมาได้
องค์นี้ก็เอาไปแค่พันห้าพอ
พันห้านะฮะอ่าโอเค
นะครับผมขอพันห้าพอนะครับ
สมัยก่อนเจอเยอะนะเดี๋ยวนี้คนเก็บหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้คนเก็บครับหาสวยอย่างเงี้ยยากครับอันนี้มีห่วงด้วยนะครับผม
ครับผม อืม ครับผม
นะครับแล้ว
อ่ะในเขี้ยวเนี่ยผมผมเนี่ย
โอ้เขี้ยวครับอันนี้เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อนกวัดสังกะสีนะครับผม
อะไรฮะ อืม หลวงพ่อโอ้โหสภาพแบบว่า
อ่าสภาพใช้มานะครับแต่ตัวนี้คือ
โอ้โห ประสบการณ์โชคโชนเลย
เป็นตัวจริงนะครับจะมียันตุ๊กตานะครับดูดูยันตุ๊กตานะครับอันนี้นี่คือ
ตัวจริงเลย อ่า ยันตุ๊กตานะฮะ
เรียกว่าเป็นองค์ครูก็ได้นะครับแต่ความสวยเนี่ยอาจจะด้อยหน่อยยันตุ๊กตาที่
ตรงไหนฮะยันตุ๊กตาฮะอาจารย์
อยู่นี้ครับเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยนี่นะ นี่นะครับนี่นะครับยันยันตุ๊กตา
อ๋อ อ๋อเนี่ยเป็นเป็น
นี่ครับต้องดูลายมือนะครับคือพระองค์นี้นะครับถ้าเอาไปคล้องเอาไปแขวนเนี่ยก็ได้พุทธคุณนะครับแล้วก็ถ้าเราไปโชว์ความสวยเนี่ยอาจจะโชว์ไม่ได้จริงแต่ถ้ามีไว้เป็นองค์ครูแล้ว
อืม ครับ อืม
เผื่อไปเจอนะครับไปเจอองค์ที่เอ่อเราคิดว่าจะใช่หรือไม่ใช่เนี่ยสามารถเอามาเทียบเคียงลายมือ
อืม
ลายมือเหมือนลายเซ็นนะครับเอาไปเทียบเคียงลายมือเอาไว้เพื่อเป็นครูเราจริงๆได้เผื่อไว้เจอองค์สวยๆนะครับ
อืม ไว้ไว้ดูว่าเก๊แท้นะฮะไว้ดูเก๊แท้นะฮะ
ใช่ครับผมแล้วก็ดูธรรมชาตินะครับดูธรรมชาตินะครับผมองค์นี้ก็เอาสามหมื่นบาท
ครับผมโอ้สุดยอดเลย เปิดเท่าไหร่ฮะ
สามหมื่นบาทครับ
สามหมื่นนะฮะถ้าสวยๆนี่อยู่เท่าไหร่ฮะอาจารย์
สามหมื่นบาท เป็นแสนครับ
เป็นแสนนะฮะเป็นแสนนะฮะ
เป็นแสนนะครับผมอันนี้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 มัน
ครับผม
ถือว่าสภาพด้อยหน่อยนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะนะครับผมมี
อ่ะ เอามาอวดเลยฮะอาจารย์นี่ตะกรุดนี่หลวงพ่ออะไร
เอ่อตะกรุดหลวงพ่อเทียมครับวัดกษัตรายุคต้นครับ
หลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์
เขาเรียกว่าสีมหาอำนาจ
อ่า สี่มหาอำนาจนะฮะหลวงพ่อเทียมนะฮะ
นะครับผมตะกรุดสีมหาอำนาจหลวงพ่อเทียมวัดกษัตรานะครับ
อืมนะฮะ
นะครับผม ตะกรุดสีมหาอำนาจหลวงพ่อเทียมก็ตามกิตติศัพท์ท่านก็รู้อยู่นะครับว่า
ประมาณปีอะไรครับเนี่ยตะกรุดหลวงพ่อเทียมนะยุคไหนอะไรยังไง
อันนี้ปีประมาณหนึ่งกว่าครับ ประมาณหนึ่งกว่าครับผมครับ
ปีหนึ่งกว่านะฮะ
อาจจะอยู่ประมาณสักปีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
พระหลวงพ่อเทียมนี่ท่านเป็นพระเกจิยุคเขาเรียกว่ายุคหลัง
ครับ
ยุคหลังสองปีปีสองพันห้าร้อยนะ
ใช่ครับ เป็นอาเรียกเรียกว่าง่ายๆว่าก็คือศิษย์พวกอ่าสายวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ
อืม
ก็คือหลวงหลวงพ่อกันพญาอะไรพวกนี้ประมาณนี้
อืมนะ แต่ตะกรุดของท่านนี่แพงนะแพงเส้นนี้เปิดเท่าไหร่อาจารย์
แพงครับแพงครับ หมื่นสองครับหมื่นสองนะครับผม
หมื่นสองนะฮะโอเคนะฮะ
วันนี้หมื่นสองนะครับ
โอ้นี่เห็นหลวงพ่อพ่อพรหมป่ะ
อ่าพระพรหมครับผม
เลี่ยมทองเลี่ยมทองลงยาด้วยนะฮะ
อ่า ไม่ครับอัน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 นี้เป็นเป็นเป็นอ่า
อ๋อทองไมคอนใช่ไหมฮะ
ไมคอนครับไมคอน เพราะว่าใส่ไว้เพื่อเพื่อที่จะรักษาสภาพผิว
อ๋อ อืม
นะครับเขาเรียกว่ารุ่นบนดบครับ อันเนี้ย
อันนี้ปีไหนยังไงฮะเนี่ย
อันนี้ปีหนึ่งหนึ่งครับ
หนึ่งหนึ่งนะฮะ
ครับสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ครับผมเปิดไว้เท่าไหร่ครับอาจารย์เต้ครับ
อันนี้เปิดไว้สามพันห้าครับ
สามพันห้านะครับ
ครับผมสามพันห้าร้อยบาทนะครับ
นะ
ไม่แพงนะครับ ไม่แพง
ดูนะฮะดูมีอะไรกันอีกนะฮะ
แล้วก็
มีอะไรที่แนะนำฮะอาจารย์เต้ฮะจะได้มีเรื่องคุยกันนะฮะมีเวลาให้อาจารย์เต้สิบห้านาทีนะฮะ
พระพระนิรันตรายนะครับ พระนิรันตราย
อ่าหลวงปู่ทวด
หลวงพ่อทวดปีสองสี่
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ปีสอง ครับผมสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ก็คืออันนี้เป็นพิมพ์กลางนะครับผมเป็นเป็นเป็นพิมพ์กลาง
ครับผม อืม
สภาพก็โอเคครับก็ประมาณสักแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม
ครับ อืมครับผม
เป็นพระแท้ดูง่ายสบายตามีผงพุทธคุณ
ครับ
แล้วก็เป็นผงอของสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ เข้ามาเป็นมวลสารผสมนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นยอดนิยมที่หลังจากอาจารย์ทิมท่านมรณภาพไปแล้วนะครับผมเป็นรุ่นที่อาจารย์นองเป็นเจ้าพิธีนะครับ
อืม
สหธรรมมิตรของหลวงปู่ทิมนะครับ ของหรือหรือว่าอาจารย์ทิมวัดช้างให้ครับ ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมที่สุดของวัดช้างให้หลังจากที่พระอาจารย์ทิมท่านมรณภาพไปแล้วนะครับนะฮะก็คือว่าพิมพ์ใหญ่สวยๆก็หมื่นสองหมื่นนะสองหมื่นกว่า
อืมฮะ ครับ แล้วอย่างนี้อาจารย์เต้เปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
อันนี้เปิดไปแปดพันครับ
แปดพันบาทนะฮะ
นะครับผมแปดพันบาทนะครับผมถ้าเกิดว่า
แปดพันบาท
เอฟ ซี ท่านใดชอบนะครับ ก็โทรมาคุยกันกิ้งก้างกันได้ครับผม
อืม ครับผม
นะครับ แล้วก็อีกอันนะครับฝากไว้นะครับ
ครับผม
หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ
นี่นะฮะ
นะฮะอันนี้มีผงพายกุมารนะครับก็เรียกว่าพระประจำวัน
ครับ
คือประจำวันพฤหัสนะครับก็เรียกว่าเป็นพระลงกุสร้างไว้ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ
ครับ อืม
มาเอ่อเปิดกุปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับ เพื่อที่จะนำมาจำหน่ายแล้วก็แล้วก็จำหน่ายจ่ายแจกในงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่ทิมนะครับผม
ครับ
นะฮะถือว่าเป็นพระที่หลวงปู่ทิมที่ยังราคาเบานะครับ คือเฉพาะองค์พระก็อยู่ประมาณสักหมื่นหรือไม่ค่าหมื่นนะครับ ตอนนี้นะครับนะแต่เมื่อก่อนก็เลยเกินหมื่นกว่าบาท แต่องค์เนี้ย <coughs> ผมให้ราคาพิเศษคือหนึ่งหมื่นสามพันบาท
อ
พร้อมพร้อืมพร้อมทองนะฮะพร้อมเลี่ยมพร้อมเลี่ยมทองเรียบร้อยเลยนะครับ
ม องค์นี้นะฮะ ครับผมครับ <laughs> ครับ
แล้วก็อ่ะอันนี้ดูนะครับ
อ่า ครับผม
หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับผมแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลวงปู่ไข่รุ่นสองนะครับปีปีสองพันร้อยสิบห้า
หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน รุ่นสองนะฮะ ครับ ปีหนึ่งห้านะสองพันห้าสิบห้า
นะครับปีสองพันร้อยสิบห้าหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเป็นประธานพิธีเสกนะครับผมื
อ ม
เรียกว่าเป็นเหรียญที่สวยบล็อกธรรมดานะครับเหรียญที่สวยเลยกระไหลออก
อ๋อเขามีมี มีหลายบล็อกใช่ไหมฮะ
ออกหนักๆครับผมมีมีมันมีอยู่สองสามบล็อกครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าบล็อกธรรมดานี่แหละสวยที่สุดนะครับ
วัดบพิตร วัดบพิตรพิมุกนะฮะ
ถือว่าเป็นเป็นพระที่สวยนะครับราคาก็อยู่เล่นกันเล่นหากันอยู่เมื่อก่อนนี้ก็หลักพันตอนนี้ก็ยังหลักพันอยู่นะครับก็เป็นปีลึกที่ที่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกสำหรับท่านที่
อืม
นับถือหลวงปู่โต๊ะนะครับหาพระหลวงปู่โต๊ะถูกๆไม่ได้นี่เลยครับผมแนะนำเลยนะครับแล้วเราได้ของอาจารย์คือได้ทั้งหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนแล้วก็หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี
อืม และหลวงปู่โต เพราะว่า
และอีกพระคณาจารย์อีกเพียบเลยนะครับผม
พระ พระหลวงปู่โตนี่
ครับพิธีใหญ่มาก
ท่านแพงๆหมดแล้วนะ
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็นะครับยังมีครับศิษย์อาจารย์นะครับเหรียญศิษย์อาจารย์ก็คือว่าอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับแต่หลวงพ่อสาครสร้างปีสองพันร้อยสามสิบห้านะครับหลวงพ่อสาครซึ่งเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ทิมนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
สร้างเหมือนเหรียญเจริญพรเลยนะครับเนี่ยนะฮะก็เรียกว่ารุ่นเอ่อเอ่อบารมีรุ่นรุ่นบารมีธรรมเรื่อยเนี่ยผมจำชื่อรุ่นไม่ได้พอดีพระเยอะ
อืม
นะครับ
อย่างนี้เปิดเท่าไหร่ครับอาจารย์เต้ครับ
อันนี้เปิดไว้หกพันครับเพราะว่าเลี่ยมทองไว้แล้วเนาะเลี่ยมทองไว้ให้ให้พร้อมใช้นะครับผม หกพันบาทนะครับผมสำหรับท่านที่
ครับผม
ชื่นชมชื่นชอบนะครับหลวงปู่ทิมแล้วก็หลวงพ่อสาครมนุนโยนะครับนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็วันนี้นะครับมาที่พิจิตรเนี่ยเราจะไม่กล่าวถึงพระพิจิตรเลยลำบากฮะนี่ครับ
อืม หลวงพ่อเงินนะฮะ
หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับวัดท้ายน้ำฐานเตี้ยนะครับผม
อืม นี่ฮะ
นี่นะครับเป็นพระมาตรฐานยอดนิยมนะครับ
ครับ
ยอดนิยมถ้าเป็นวัดบางคลานนะครับองค์นี้ต้องมีประมาณแสนกว่าบาทแต่ตอนนี้พอออกวัดท้ายน้ำปุ๊บเหลือแค่
ใช่หลักแสนหลักแสน
หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับรวมทอง
ครับพร้อมทองเลยนะฮะ
ครับผมพร้อมทองเลยนะครับผม
อื
หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ
ม ยอดฮะ เอฟ ซี เราทักมานะฮะ
ครับผมอีกองค์นะครับฝากไว้วัดพิเอ่อพระพระพิจิตรก็คือ หลวงพ่อเงิน <coughs> รุ่นปืนแตก อ่าอันนี้อันนี้แตกตัวจริงนะครับผม
อืม อืม ปืนแตกนะฮะ
เรียกเรียกว่าแตกตัวจริง ก็คือว่าพระหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกเนี่ยครับตามตามประวัติการสร้างก็คือว่า ที่ทางวัดบางคลานนะครับได้เปิดเปิดใต้ฐาน พระประธานหรือว่าใต้ฐานโชคชีนะครับแล้วก็พบพระพุทธรูปเก่า พระพุทธรูปโบราณนะครับแล้วก็ชนวนมวลสารของ ของพระพวกขี้ตาหรือว่าเป็นรุ่นรุ่นนิยมอะไรเงี้ยนะครับ ท่านได้เอามารวมมวลสารนะครับมวลสารแล้วก็ผสมใหม่ๆเสกปุ๊บเนี่ย สร้างนะครับอาจารย์เชื่อนะครับสร้าง สร้างรุ่นนี้ขึ้นมาหรือรุ่นรุ่นปืนแตกนะครับรุ่นปืนแตกนี้ขึ้นมาทำให้โลหะที่สร้างปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเนี่ยมองดูเก่ามากนะครับมองดูเก่ามากเพราะว่ามีโลหะเก่านะครับผม
อืมครับผม สุดยอดเลยฮะ
นี่นะครับตัวนี้ก็ไม่แพงนะครับ
เท่าไหร่ฮะ เท่าไหร่คุณแจก
หมื่นแปดพันบาทครับ
โอ้โห
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทรวมทอนครับอันนี้ตัวจริงมันจะไม่เหมือนพวกที่แบบ
นะฮะหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะฮะ อืม
หลักพันต้นๆนะครับผม
อันนี้อันนี้อะไรฮะขอขอดูนิดนึงครับเนี่ย อันนี้อะไร
อ่านะครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรหนุมานป่ะฮะ
หนุมานครับ
หนุมานที่ไหนครับอาจารย์
หนุมานก็ต้องตีหลวงพ่อสุนนะเนาะอย่างเงี้ยเนาะอ่าหลวงพ่อสุนนะครับ
ครับผม โอ้ศิลปะสวยงามมากนะฮะ
เนี่ยเป็นเป็นไม้รักครับผมเป็นเป็นเครื่องรางยอดนิยมนะครับ
โอ้แกะได้แบบว่า
วิจิตรสวยงามนะครับผมเรียกว่าทรงเครื่องนะครับผม
วิจิตรเลยนะฮะ ครับผม
ครับ
อ่ะ
โอ้
สวยงามมากนะฮะ
ครับองค์นี้ใคร็โทรมาอ่าใครชอบก็โทรมาคุยกันนะครับผมยังยังยังไม่ได้เปิดสนนราคาเท่าไหร่ครับเพราะว่าเพิ่งได้มานะครับ
ก ครับผม อืม
แต่ก็ได้มาหลักพันไม่แพงเท่าไหร่ครับผมไปไปได้มาไปชอบมานะครับ
ครับ ก็วันนี้นะฮะ ก็เอา
เดี๋ยวขอไฟองค์ครับขอไฟองค์นึงอ่าหลวงปู่ศรี
อ่ะ นะฮะ ครับผม
หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับอ่าหลังพญานาคนะครับผม
ครับผม
อ่าองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระอ่าที่อ่าสากลนิยมยอมรับแล้วก็เป็นรุ่นที่ top ๆของของของหลวงปู่ศรีนอกจากหน้าแก่อายุยืนแล้วก็นี่ไหมฮะรุ่นรุ่นหลังพญานาคนะครับผมนะครับฝากไว้นะครับองค์นี้ก็เอา แปดพัน บาทนะครับ
โอเคครับผม
แปดพัน บาท นะครับผม
ครับ
พระทุกองค์ที่ที่พูดไปนะครับคือรับประกันแท้มาตรฐานสากลนะครับผม
อืม ครับผม
นะฮะประกันแท้นะครับ
ครับ
ถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด สามนะครับ
ครับ
เจ็ด แปด เก้า สองห้าห้า
ครับ
หนึ่งนะครับ
ครับผม อาจารย์เต้มีช่อง YouTube ด้วยเดี๋ยว
ศูนย์แปดสามเจ็ดแปด เก้า สอง ห้า ห้าหนึ่งนะครับครับ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเบอร์เบอร์โทรอีกทีหนึ่งเบอร์โทรอีกทีหนึ่งอ่ะชัดเจน
ศูนย์แปดสาม เจ็ด แปด เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่งนะครับผม
อ่าโอเคครับผมแล้วก็อาจารย์เต้
นะครับไอ ครับผม
มีช่อง YouTube ด้วยฝากเลยครับ
ครับ
ฝากเลยครับ
ฝากฝากด้วยนะครับช่อง YouTube ของเต้เมืองมีนนะครับคือ
อ่า นะฮะ
เขียนว่าเต้ภาษาไทยนะครับสระเอตอเต่าไม่โทเต้แล้วก็วรรคนะครับแล้วก็เมืองมีนนะครับผมเมืองมีน
อ่า ครับ อ่านะฮะเข้าไปดูกันได้นะฮะ
ก็จะเห็นจะเห็นหน้าผมนะครับจะเห็นหน้าผมแล้วก็เข้าไปดูนะครับมันจะมีคลิปที่ที่สอนการดูพระนะครับดูพระอย่างพวกพระยอดนิยมผมก็จะลงเอาไว้ว่าดูตำหนิจุดจ่ายเงินตรงไหนยังไง
เอฟซี ครับ ครับ ครับ
นะครับตรงนี้นะครับเพื่อเพื่อที่จะให้เพื่อนๆพี่น้องเรานะครับได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นวัคซีนนะครับจะได้ไม่ไม่ไม่ไปถือพระเก๊เอาไว้นะครับเนาะ
อืม ครับ
ไว้เวลาจะซื้อจะขายมันจะได้เป็นมาตรฐาน
อืม ครับผม
นะครับผมแต่ก็ <coughs> ฝากขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับตั๋วเซียน Channel ด้วยนะครับผมโดยอาจารย์แสบนะครับอาจารย์แสบเป็นคนน่ารักนะครับก็
ครับผม ครับ
อยากให้ช่องนี้นะครับอยู่คู่กับเราไปนานๆนะครับแล้วก็อยากให้วงการพระเครื่องของเรานะครับเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะครับท่านใดที่มีพระอยู่เยอะๆนะครับมีพระอยู่เยอะๆแล้วไม่กล้าที่จะไปขายไม่กล้าที่จะอะไรนะผมผมเรียกร้องให้ท่านนะครับอย่าไปเก็บไว้นะครับท่าน
ขอบคุณมากครับผม ครับ อืม
ไม่ได้ใช้มันเยอะเกินไปเอาออกมาตลาดนะครับตลาดที่เขามีการซื้อขายกันนะครับซึ่งตอนนี้มีเยอะมากมายเอามาขายครับท่านเป็นพ่อค้าหน้าใหม่หรือว่าคนที่มาขายบ้านๆพระท่านจะขายดีมากนะครับ
อืม ออกมาขายเลยเนาะ โอเค อ่า
แต่ ถ้าไม่อยากออกสื่อไม่อยากออกงานจริงๆโทรหาผมผมจะไปหาท่านถึงบ้านแล้วเดี๋ยวไปเหมารวมกันมานะครับยกยกมาเลย
ครับ เออได้ ได้นะฮะเดี๋ยวอาจารย์เต้เหมาเลยนะฮะ
นะครับผม
ครับผมโอ
ครับถ้าไงฝาก ฝากด้วยนะครับผมฝากช่องด้วยนะครับ
ครับผมครับครับผม
แล้วก็
ครับ
ฝากตั๋วเซียน Channel เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ก็วันนี้สุดยอดครับผมขอบคุณอาจารย์เต้เมืองมีนมากครับผมสนุกสนานครับวันนี้ครับสวัสดีครับครับผม
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
อ่านะฮะ <laughs> ก็นั่นนะฮะอาจารย์เต้นะครับผมคนดังนะฮะมาเยี่ยมเยียนงานประกวดนะครับผม ก็อย่าลืมนะฮะฝากช่องของอาจารย์เต้เมืองมีนด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะฮะอาจารย์เอ่อเขียนว่าช่องเต้เมืองมีนนะสระเอตอเต่าไม้โทแล้วก็เมืองมีนนะครับผมนะฮะวันนี้ตั๋วเซียน Channel โดยผมแซมวิจิตรนะฮะอ่อนเพลียมากนะฮะขอกราบลาไปก่อนครับผม <laughs> สวัสดีครับ